เริ่มรีเที่ยงคืน มันยังไม่ถึงเที่ยงคืนเลยนายกรีบประกาศเถอะฮะ เฮ้ยนี่ทางตันไม่ไป ตามสูตรตามสูตร เฮ้ยไม่ลายสูตรหายเนี่ยลายสูตรหายแล้วเนี่ยคนดู เดี๋ยวไปจดลายสูตรใหม่ก่อนลายสูตรกูหายไปไหนหมดวะ โอ้ยกูต้องไปลายสูตรของกูอีกแป๊บนึง มึงไม่ต้องเด้งศพ เด้งไปมึงก็ไม่มีใครมาช่วยหรอกจำไว้ เข้าใจไหม เด้งอยู่ได้ เด้งได้เด้งดี น่ะแล้วกูรู้ว่าหมอจะมาทางนี้อ่ะกูหักหลบครับปุ๊บปุ๊บปั๊บเห็นไหมแล้วหมอมันจะมาทางนั้นใช่ไหมเราก็หักหลบปุ๊บปุ๊บ นี่แล้วเราก็วิ่งเส้นนี้ นี่ แค่นั้นแหละ บู แล้วมึงก็เจอลายสูตรกูเหมือนเดิมแค่นั้นแหละ ลายสูตรลายสูตร แล้วตำรวจเห็นเหรอ ไม่กินรถตำรวจไม่กินรถตำรวจ รอดไปรอดไป ดีนะตำรวจไม่เห็นเมื่อกี้รถตำรวจไอ้บ้าเอ้ย ฮัลโหลว่าไงพี่
แตงอยู่ไหนครับ
ผมอุ้มอยู่ผมอุ้มอยู่
อ๋ออุ้มอยู่เหรอ
ใช่ทำไมเหรอ
อ๋อโอเคโอเคไม่ถ้านึกว่าว่างโอเคโอเค
โอเคพี่โอเคครับโอเคครับ คำสั่งเลยเคอร์ฟิวเลเวลเก่ามึงต้องเคอร์ฟิวดิแบบนี้แหละตำรวจมึงไปนู่นให้หมด ตำรวจมึงไปนู่นให้หมดนะตำรวจมึงไม่ต้องมานี่โอเคไหม มึงไปนู่นให้หมด ไปนู่นให้หมดไปนู่นให้หมดตำรวจน่ะ ทำดีเว้ยทำดี อีก5 ทีอีก5 ที เพื่อนยื้อไว้เพื่อนอีก5 ทีเพื่อน ศพแรกของเสียไม่ได้จำไว้ นี่คือศพแรกของเสียไม่ได้อุ้มเอ๋อแรกของเสียไม่ได้ แต่จริงๆกูยังไม่เห็นได้ยินเสียงรถหมอมาเลยวะ จำไว้ว่านี่คืออุ้มเอ๋อแรกของเสียไม่ได้เว้ย สู้เว้ย สู้เขาเว้ยสู้เขาเว้ย เอาหน่อยเอาหน่อยเว้ย สายฟ้าทางมาทำไมวะ อุ้มอยู่อุ้มอยู่สายฟ้าแป๊บนึงสายฟ้าอุ้มอยู่ เกะกะชิบหายรถจอดตรงนี้เลย ไปลายเดิมลายเดิม อีกกี่นาทีอีกกี่นาที เฮ้ยมีคนเอ๋อไปแล้วเว้ยเฮ้ยมีคนเอ๋อแล้วเว้ย วู้ ไปไปอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวสเต็ง สเต็งอีกนิดเดียวเว้ย เฮ้ยหรือไอ้ศพนี้มันเอ๋อวะ เฮ้ยศพมันเอ๋อนี่ว่า ศพมันเอ๋อ ศพมันเอ๋อเหรอ ไม่มีแล้วเนี่ย ฮัลโหลครับ ฮัลโหล
ศพที่เต็งอุ้มเอ๋ยใช่ป่ะ
ใช่เออไปแล้วอ่ะ
งั้นเหลือตรงพี่สเก็ตอ่ะช่วยแบบมาซับพี่เกตหน่อยได้ไหม
พี่เกตอยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้ว่าเขาบอกแถวบ้านดูไว้อ่ะมันจะเอ๋ยแล้วศพนั้นอ่ะแล้วก็ศพเองอีกหนึ่งศพ
โอเคโอเค ไม่มีศพไหนบ้างอ่ะมีศพอยู่ไหนบ้าง
ด่วนเลย ตอนนี้รู้พี่เกตโทรไม่รับอ่ะตอนนั้นจะใกล้เอ๋ยแล้วอ่ะของพี่เกตอ่ะ
อ๋อโอเคโอเค
เออ
กูต้องนั่งแอคหน่อยซะละ เฮ้ย เอาคนดูกูลงไม่ได้วะ เอา